สวัสดีจ้ามื้อนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะมื้อนี้สะใภ้ไทยอุบลก็สิพามากินยำนี่ กุ้ง ยำอยู่ริมทะเลนะคะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งบรรยากาศนะคะ เดี๋ยวเด้อ ก่อนเราสิกินนี่เรามาเบิ่งบรรยากาศก่อนเนาะมื้อนี้พามาเที่ยวทะเลเด้ อืม อันนี้กับบรรยากาศทะเลนะคะ นี่พระอาทิตย์กำลังสิตก นี่ พามากินข้าวริมทะเล มื้อนี้ก็มียำนะคะ ยำกับลูกชิ้น มากินยำกัน ลองชิมเบิ่งก่อนเนาะว่ามันแซ่บบ่ ยำวุ้นเส้น อืม ได้การอยู่เด้ ยำเนาะอยู่นี่เพิ่นใช้ครกตำแหมจ้ะยำ <laughs> เพิ่นบ่ได้ใส่ เพิ่นบ่ได้ใส่ เขาเอิ้นหยัง ใส่ ชามเลยจ้ะเพิ่นใส่ครกตำเลยแหม คนอยู่ในครกเลย ลูกชิ้น นี่ก็อยากพามาเล่น ทะเล เมื่อยๆเนาะเบื่อๆ อืม อืม พาผู้ชายมาเที่ยวทะเล คือนี่เขาเจ้าก็เอา เตาเอา เอาเตาเอาแนวมาเฮ็ดแนวกินกินเนาะพู้นน่ะเพิ่นย่างเนื้อย่างไปทางพู้น เพิ่นก็ อั่น เฮ็ดซอยจุ๊เดะ เฮ็ดซอยจุ๊กิน หันมาทางนี้เพิ่นก็สิย่างเนื้อแล้วเนาะ หอมแล้วบัดนี้ อืม หกสิบบาท อะ ซื้อยำ ไปคุยกับแม่ค้า แม่ค้าว่า บ่ค่อยมีคนเลย อาทิตย์หนึ่งแล้วว่าซั้นจ้ะ แถวนี้บ่ค่อยมีคนว่าซั้น บ่เชื่อนี่มานี่นี่ คนสิหลายเดะ ให้เบิ่งทางนี้ อืม จ้ะ ทะเลกะใสอยู่นิดนึง นี่ อืม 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 เขาเจ้าดังไฟ อากาศยามแลงก็จะเย็นๆจักหน่อย นั่งไปกินไปคุยกันไปเนาะ บ่มีหยัง บ่มีหยังสิมาอืมอันนี้เด้ บรรยากาศดีๆกำลังกินกินข้าวกินลูกชิ้นก่อนสิกลับบ้านเนาะ กลับบ้านไปก็สิได้นอน พักผ่อน เฮ็ดงานมา เมื่อยๆก็อยากมานั่งเล่นรับลม เย็นๆ เอาบรรยากาศดีๆเนาะ คลายเครียด บรรยากาศดีเลยจ้ะ นั่งลมเย็นๆเบิ่งเขาเจ้าย่างเนื้อ น้ำลายไหลนำ อืม หมูยอ ผู้ชายว่าบ่แม่นหมูยออุบลตอนนี้หมูยออุบลแซ่บกว่าหมู่แซ่บที่สุดในโลกว่าซั้นเดะ อืม อืม บอกว่าเอาสองเผ็ด สามเผ็ดย้านเผ็ดโพด ได้ยินเสียงทะเลบ่จ๊ะถึงคลื่นทะเล ลูกชิ้น มานั่งทะเลนี่ บ่ได้ว่าสิมีอาหารทะเลเด้จ้ะมาขาย มีแต่ลูกชิ้นตำบักหุ่ง กุ้งหอยปูปลาบ่มีเดะ บ่แม่นคือ พัทยาหรือว่า หาดบางแสนเด้ที่สิมีกุ้งมีปลามี ปลาหมึกอิหยังสิมาย่างขายบ่มีเด้จ้ะ อยู่นี่อยู่หาดน้ำรินนี่บ่มี บ่มีกุ้งหอยปูปลามีแต่ลูกชิ้นตำบักหุ่ง ตำกล้วยอะ ร้านลูกชิ้นนี่หลายคัก มีแต่ลูกชิ้นปลาหมึกนี่หายากยาก ยำจั่งซี้อือมี ก็ยังว่าแปลกอยู่ทะเลจั่งใดบ่มีอาหารทะเลมาขาย อืม หมดแล้วจ้ะ แซ่บอยู่ แม่ค้าก็ แม่ค้าก็บ่แม่นคนระยองเด้อจ้ะ แม่ค้า ยืนคุยกับแม่ค้า แม่ค้าคนจังหวัดตากว่าซั้น มาไกลให้เนาะ เพราะว่าแต่เขาเจ้าเราก็มาไกลคือกันล่ะ อืม อืม โอ้ย้านเผ็ด อืม อยากจักอยากกินหยัง อยากกินแต่หมูกระทะ มักกินหมูกระทะ อืม อาทิตย์หน้าสะใภ้ไทอุบลสิพาไปเที่ยวเชียงใหม่เด้อจ้ะ ไปประชุม ไปเฮ็ดงานพร้อมยามมื้อแลง เดี๋ยวสิพาไปถ่ายเชียงใหม่ อืม แซ่บอยู่เดะ อืม ได้การได้การ ซดน้ำเลยจ้ะ มันเป็นยำบ่แม่นยำวุ้นเส้นเดะตำวุ้นเส้น อืม มันกินทั้งเหี่ย อืม แซ่บ บ่อิ่ม บ่อิ่ม หารถมาขาย อีก กินขนมต่อ มาทะเลนี่ หากินลูกชิ้น ตำกล้วยเลยจ้ะ กินตำกล้วย กินน้ำก่อนเด้อ อืม แซ่บ อืม หาดน้ำรินจ้ะ อยู่หาดน้ำรินเบิ่งดู โอ้ย เป็นตาพาพ่อพาแม่มานั่งกินดีดีจ้ะ แบบว่าเรามาพักผ่อนเนาะ ก็มาย่าง กินหมูกระทะ ย่างเนื้อย่างหมูกินอยู่ตรงนี้ดีดีเลยจ้ะ ทรงคืออยู่ มาเต็ง มื้อหน้าเราเอาแนวมาย่างคือเพิ่นนะ
แม่น
ดังไฟเนาะ ดังไฟเอาถ่านเอาเตามาย่างจั่งซี้จ้ะ หมักหมูหมักอิหยังมา ซี้ ก็มาเฮ็ดกิน นั่งเล่นชิลชิลเย็นเย็น ตามประสา เบิ่งเด้อจ้ะ คนก็สิมานั่ง เล่นอยู่จั่งซี้ อือ พู้นน่ะ เต็มอยู่เดะ แต่ว่ามื้อนี้แม่ค้าก็ว่าคนบ่หลาย ช่วงนี้คนบ่ค่อยมา สงสัยคนสิเก็บเงินไปกลับบ้านสงกรานต์ว่าซั้น อืม นี่จ้ะ เบิ่งดูคน นี่ เขาเจ้าก็สิเอาหมูเอาอิหยังมาย่างจั่งซี้เนาะ เอ้า เบิ่งบรรยากาศกันส่ำนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้อหลังเราค่อยมา ว่ากันใหม่ว่าสิไปไสเนาะ อันซั้นก็ ไปก่อนเด้อจ้า พ้อกันใหม่เด้อ เดี๋ยวอาทิตย์หน้าสะใภ้ไทยอุบลสิพาไปเที่ยว เอ่อ เชียงใหม่เด้อจ้า ไปก่อนเด้อ ถ้าผู้ใด มักก็ติดตาม อั่น น้องตองสะใภ้ไทยอุบลแหน่เด้อจ้า ให้เป็นกำลังใจกดไลก์กดแชร์น้องตองแหน่เด้อจ้า ไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย เบิ่งบรรยากาศก่อน นี่พระอาทิตย์กำลังสิตกแล้วค่ะ นี่ บ๊ายบาย